มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะว่าออยสีบ่ได้เข้าครัวโดนแล้วค่ะ วันนี้จะพาพี่พาน้องพาทุกคนมาเฮ็ดแกงปลานิลใส่ผักค่ะทุกคน แกงปลานิลใส่ผักจ้านี่คือปลานิลหนึ่งตัวนะคะ อัน ผักกาดจ้าผักกาดจอผักกาดดอก เห็นบ่เขาเอิ้นอิหยังก็ผักกาดดอกใบชะพลูจ้ามะเขือจ้าผักชี ผักชีลาวผักป้องแป้งหรือบักงูเงี้ยวเด้อค่ะเด้อเออตะไคร้ใบมะกรูดค่ะเหมือนเดิมค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ มีแต่ไปซื้อเพิ่นกินบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดมื้อนี้ขออนุญาตเข้าครัวเด้อค่ะเด้อ อันนี้อ้อยสีโขกพริกกับข่านะคะ ตะไคร้ไม่โขกอ้อยจะใส่แบบเป็นชิ้นๆเลย <laughs> เดี๋ยวมันสิแยะ เดี๋ยวแต่ผู้มักเด้อค่ะเด้อนี่ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราก็จะใส่ ตะไคร้ให้มันหอมๆไปเลยจ้า ปลานิลนี่เป็นปลาที่สุกง่ายเด้อค่ะเด้อนี่ตะไคร้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ น่าจะมีรสเผ็ดหน่อยนึงเพราะว่าโขลกพริกค่อนข้างเยอะนี่ สดน้ำกกๆเลยพี่น้อง อันนี้ใบมะกรูดจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดใบน้อยๆเด้อค่ะเด้อ ใบแก่ดีดีมะกรูดนั่น ใบแก่ดีค่ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วเดี๋ยวเอาปลาใส่ ลืมเอาหอมแดงเข้าไปในเนาะลืมหั่นหอมแดงหอมแดงหอมแดง เพิ่มหอมแดงลงไปจ้า เวลาเอ๋ยทำกับข้าวที่ค่อนข้างมีกลิ่นคาวอย่างเช่นปลานะคะเอ๋ยจะต้มน้ำพวกนี้ ให้มันเดือดๆให้กลิ่นหอมของข่าตะไคร้ใบมะกรูดออกมาก่อนนะคะจนน้ำแบบเปลี่ยนสีเลยพี่น้องจะเป็นน้ำสีเหลืองๆเลยเอาเครื่องเทศออกก่อนให้มันหอมๆ ให้น้ำหอมๆก่อน <coughs> ไปใส่เนื้อปลาด้วยค่ะเด้ออันนี้คือ เครื่องเทศนะคะเริ่มหอมแล้วพี่น้องเริ่มสุกแล้วนะคะอืมแล้วน้ำที่อยู่ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นน้ำเดือดที่หอมเครื่องเทศเลยค่ะเด้อ แล้วก็ใส่เนื้อปลาจ้า ไม่ต้องข้นเด้อค่ะเดี๋ยวมันข้าวพี่น้อง เออค่อยๆอันนี้นิดเดียว อย่าเพิ่งคนเนื้อปลานะจ๊ะ เดี๋ยวลงไปจ้ะ มันโดนน้ำให้ทั่วก่อน นี่เลย จ้ะ แล้วให้น้ำมันเดือดนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยกลับด้านปลา <coughs> แล้วก็มาปรุงรสกันค่ะ น้ำเดือดแล้วจ้าเห็นไหมจ้าเนื้อปลามันจะสุกง่ายมากปลานิลนั่น ค่อยๆกลับกลับลงเล็กน้อยนึงพี่น้อง อย่าผึ่งข้นตอนที่ว่าปลามันพาในนั่นเดี๋ยวมันสิข้าวปวด เพราะว่าเนื้อปลามันสุกง่ายจ้ะ นี่น้ำท่วม นี่แล้วก็เราก็จะมาปรุงรสกันเด้อค่ะเด้อ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าจ้า <coughs> ผู้ใดมาเข้มแนะนำอันใส่เกลือน้อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอ๋อยบ่ใส่เด้ออ๋อยใส่เป็นน้ำปลาร้าอย่างเดียวแล้วก็อ๋อน้ำปลาร้าแล้วก็ อ่าอะไรก็ <coughs> โอ้ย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 น้ำอันน้ำปลาเออ <laughs> ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาจ้ะ แล้วก็ผงนัว เมื่อกี้น้ำปลาร้านะจ๊ะ อันนี้ น้ำปลาจ้า อืมลงไป <coughs> ผงนัวตามชอบนะคะผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อใส่รสดีใส่หยังก็ว่าไปเนาะอย่าแต่ผู้มักจ้ะ ใส่ลงไปจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ลงไปจ้ะ <coughs> แล้วเราก็จะมาเติมผักกันเลยนะคะทุกคนเพีย อ้อยซีสไตล์ผักหลายพี่น้องอ่ะอันดับแรกมะเขือจ้ะ มะเขือ อ้อยบ่บ่บ่ค่อยมักมะเขือสุกสุกหลายเด้อจ้ะมักแบบกรอบๆเนี่ย เออแต่ก็บ่เคยได้กินกรอบดอก <laughs> สุกตลอด มะเขือลงไปจ้า <coughs> อืมคอกระไดพี่น้อง อย่าคนแห้งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าคนแห้งอย่าคนแห้งอืม นี่ แล้วก็เอาผักลงไปเลยจ้าเหนียวลงไปจ้ะผักกาดจ้ะ ผักกาดผักกาด นี่คือผักกาดขาวโอ้ยบ่แม่น <coughs> ผักกาดดอกโอ้ยเสียงข่อยไหม ผักซีจ้า ผักซีลาวนะคะ ผักซีลาว อืมใส่ลงไปค่ะผักล้างสะอาดเราเด้อ แล้วก็อันนี้บักงูเงี้ยวหรือบักป้องแป้งใส่ลงไปจ้ะ เดี๋ยวมันกระยุบพี่น้องผัก อันเนี้ยอ้อยเก็บมาจากหน้าบ้านใบชะพู ใบชะพูหรือผักอีเลิศ ปลูกใส่กระถางไว้ <coughs> ลูกโดดจะลูกโดด เพิ่มความบันเทิง ถ้ากินโดนก็สุดยอดจ้ะ <laughs> ถ้ากินบ่โดนบ่ถือก็บ่เป็นหยังจ้ะแต่ถือถือกระจี๊ดคือกันนี่นะ ค่อยๆคนค่ะแตะมันลงไป นะคะอย่าหยุมหลายเพราะว่าเนื้อปลาข้างล่างมันสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่จ้ะ บ่ต้องปิดฝาใส่ผักแล้วอย่าปิดฝาพี่น้องเพราะว่าอีหยังเฮาบ่ได้หมก หรือว่าถ้าผู้ใดอยากปิดก็ได้ดอกว่าแล้วแต่สูตรไผสูตรมันพี่น้อง นะคะแล้วแต่สูตรไผสูตรมันแล้วแต่คนสิปิดบ่ปิดแต่ว่า อันบางคนบอกว่าอย่าปิดฝา เพราะว่าผักสิแหล่เพิ่นว่าจั่งซี้เออ เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าจั่งซี้ นี่จ้ะ ให้มันมีน้ำโอ่งโต่งสักหน่อยนึง แกงปลาต้องมีน้ำโอ่งโต่งสักหน่อยนึงนี่ นี่เลยจ้ารอเดือดนะคะทุกคนรอเดือดรอสุกแล้วเราก็จะมาชิมรสกันจ้า นี่จ้าหม้อเดือดแล้วจ้าทุกคน อ่าเราจะมาดูเนื้อปลากันสักหน่อย นี่ แทบจะว่าขยับเนื้อปลาได้พี่น้องค่ะอืม อ่ะอืม มันจะได้ไม่เละเลยพี่น้องเด้อ เอาผักลงพอจุ่มๆปล่อยมันเดือดมันก็สิเป็นชิ้นไผชิ้นมันอยู่คือเก่า จังสี่แหละพี่น้อง นะปรุงรสตามชอบเลยค่ะน้ำปลาน้ำปลาแดก นะคะผงนัวรสดีแล้วแต่ใครชอบเถอะเนาะอะไรก็แล้วแต่ปรุงรสตามชอบมักชอบรสใดอันใดก็ตามที่เจ้าของต้องการ <coughs> อาหารอีสานบ่ถึงกะอู้ผงชูรสขาดบ่ได้ดอกพี่น้องแม่นบ่ผู้เจ้าว่า ตำบักหุ่งถ้าลองบ่มีผงชูรสเบิ่งดู บ่มีผงนัวเบิ่งดูเว้ยแปงแวงโลด ชิมรสสักหน่อยนึง เพื่อความบันเทิงของกระเพาะอาหาร เอาแซ่บเลยบัดนี้เอา อืมเดี๋ยวนะน้ำปลาหน่อยนึงพี่น้องน้ำปลาหน่อยนึง ไม่ สงสัยใส่ผักหลายปวดเนาะ ใส่ผักหลายมันก็เลยแบบว่าอยากจางพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อยพอเลยโอ้ยเลือดเลือดเลือดซิมันแตน เห็นไหมจ้ะ แกงปลานิลใส่ผักแบบรวมๆบ้านๆค่ะทุกคน มากินแซ่บกินนัวนำกันเด้อค่ะเด้อเอาไปเบิ่งไก่ๆจะข้าวกันนะ นี่เลยจ้าแกงปลานิลค่ะทุกคนแกงปลานิลหนึ่งตัว ใส่ผักแบบบ้านๆรวมๆจะอร่อยมากมายเลยไปแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ